ทัพนักแม่นห่วง 800 คนจาก 10 ชาติครับ ร่วมศึกบาสเกตบอลเยาวชนนานาชาติ IYBC ที่ไทยเป็นเจ้าภาพเป็นปีที่ 3 ครับ ดร.พัฒพงษ์พงศกุลครับรองอธิบดีกรมพละศึกษา นายปิยพงษ์พิรุณเลขาธิการสมาคมกีฬาบาสเกตบอล และนายเควินโค ประธานคณะกรรมการบริหารโรงเรียนในเครือ SISB นะครับร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดบาสเกตบอลเยาวชนนานาชาติ IYBC 2025 รายการนี้ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่โรงเรียนนานาชาติสิงคโปร์กรุงเทพนะครับวิทยาเขตประชาอุทิศ จัดต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 แล้ว ภายใต้การรับรองจากฟีบ้าหรือสหพันธ์บาสเกตบอลนานาชาติครับ และปีนี้มีนักกีฬาเข้าร่วมกว่า 800 คนจาก 69 ทีม 10 ชาติ มีมาจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ไต้หวัน ฟิลิปปินส์ นิวซีแลนด์ เนปาลศรีลังกา ฮ่องกง อินเดีย อินโดนีเซีย และไทยเจ้าภาพ นี่คุณสมพิษไปทำพิธีกรเหรอ
ใช่ค่ะ ได้มีโอกาสไปร่วมเป็น้พิธีกรนะคะก็
โอ วันนี้ไม่บอกเลย
ไม่ไปช่วยงานเฉยๆไปช่วยเหลือค่ะสำหรับพี่ๆนะคะ เพราะว่าเห็นเป็นการแข่งขันบาสเกตบอลเยาวชนนานาชาติ แล้วก็ปกติเนี่ยเรามีโอกาสไปร่วมทำข่าว
ดีมากเลย
คราวนี้พี่เขาเลยบอกว่าเอ้ยไหนๆก็รู้เรื่องกีฬาแล้วไปช่วยพี่หน่อย
ครับ มาทำหน้าที่พิธีกรซะเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ อาจจะติดขัดไปบ้างอย่าว่ากัน
ครับผม ซึ่งการแข่งขันก็มี 4 รุ่นอายุนะฮะ 12 ปี 14 ปี 16 ปีชายหญิง และก็ 18 ปีชายหญิงนะครับ โดยแชมป์รุ่นใหญ่ชายหญิงจะได้ครองถ้วยพระราชทานเป็นสมัยแรกนะฮะ นี่ที่พูดไปนี่เป็นบาส 5 คนนะครับและนอกจากนั้นยังมีบาส
ค่ะ
3 คนนะฮะ3คูณ3แข่งขัน 30 มิถุนาถึง 4 กรกฎาคม ที่โรงเรียนนานาชาติสิงคโปร์กรุงเทพวิทยาเขตประชาอุทิศนะฮะ คุณได้โชว์เล่นบาสกับน้องๆไหม
ดิฉันจะตบลูกบาสโชว์เลย เป็นนักวอลเล่ไง เป็นนักวอลเล่ที่เล่นบาสได้นิดหน่อย
แต่คุณ อุ้มตัวสูงไงคุณอาจจะแบบขึ้นสแลมดังโชว์สักแมตช์หนึ่ง
แต่นี่ไปเห็นน้องๆเยาวชนค่ะอายุตั้งแต่
ครับ
12 จนถึง 18 ปีใช่ไหมคะ น้องคือรูปร่างสูงใหญ่จริงๆ ยิ่งต่างชาตินะเขาร่วมกันแข่งขันแล้วเขาค่อนข้างจะชื่นชอบประเทศไทยด้วยเขาบอกว่าอุ้ยเนี่ยมาประเทศไทยนอกจากจะมาแข่งกีฬาแล้วอ่ะเดี๋ยวได้แบบแอบไปท่องเที่ยวด้วย
ครับ
คือย่านประชาอุทิศมันก็อยู่แถวๆเหม่งจ๋ายแถวๆห้วยขวางไม่แน่ค่ะ
ครับ
อาจจะมา
มีอะไรกินเยอะ
ใช่ของกินเยอะค่ะ ได้ช็อปได้ชิมค่ะ